สวัสดีนะครับผม โอ้ พี่เบิ้ม เอ็ม เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ป๊าด โอ้โห <laughs> ทำไมมันใหญ่แต่ละ โอ้คันใหญ่มาก บึ๊บ เฮ้ย มันเป็นเครื่องหยอด เมล็ดพันธุ์นะท่านผู้ชม โอ้ <laughs> วิ่งตามไม่ทันนะครับ โอ้ พี่เขายกมือทำไมอ่ะ โอ้ตามไม่ทันเลยอ่ะ เหนื่อยแล้ว ใหญ่สุดใน ในโลกหรือเปล่าสำหรับรุ่นนี้นะแต่ว่าที่รู้ๆในไทยก็จะมีแค่หนึ่ง อ่ายกมือทำไมแล้วลูกเพ่ <laughs> หรือว่ามันทำงานเองอัตโนมัติ คอยดูนะพี่เขาปล่อยมือนะท่านผู้ชม นี่นะพี่เขายกมือสองข้างนะครับ คอยดูว่าเส้นตรงนี้มันจะ นี่ มันจะโค้งตามเส้นหรือเปล่า โอ้โหสุดจัด อลังการงานสร้าง แน่นอนมาก